ครับเรียบร้อยนะครับ ลูกค้า
ถ่ายรูปที่แบบให้จะพูดสีเลย
<laughs> ใส่สลิปด้วยนะ ครบยัง
ใช่ไหมคะ
แกะดิ แกะดิ
ส่ง
อันนี้มันเบิกแท้เนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
แต่นะแกะเลยเออแกะเลยเปิดเบาๆค่อยๆเดี๋ยวโดนไฟเขา
หนูไปไว้เองเอาหนูเอามาจากตรงนู้น
เวฟร้อยสิบ
อันนี้เบิกแท้เนี่ย
เวฟร้อยสิบแล้วก็อะไร
ถูกต้องแต่ต้องไปเดินราคาเท่าไหร่
เก่าก็ใช่ สองร้อยแปดสิบค่ะ
โอเค ผมนึกว่าไปดูป้าย แล้วให้เดินไปรอบนึง
ดูราคาไง
<laughs> นี่
ดูมาแล้วจากประสบการณ์
<laughs> ปาให้ลูกค้านะครับ เอาเมื่อกี้ลูกค้าไปแล้วนครปฐมนะครับ ไป
นี่ค่ะ
อ่ะเรียบร้อย
เอาอะไรอีกไหมคะ
ไม่เอา
ไม่เอาครับ
อ่ะบวก
ได้สดหรือว่าคนคะ
จ่ายสด
ไม่ได้ครับผมสุดแล้วครับ
อืม อืม